บอกนะตัว บอกว่าให้ไปตัวอายุทึบหาทึบหาเป็นยังคือตอบก็คือบาทคือเมืองเขาเรื่องสมพ่อ
ไปตั๋วจั่งใดพ่อเขาปิดประตูเบิดแล้วเอิ้งเติ้งเบิดแล้ว
การได้ตัวบ้านสวย
เขาปิด
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิต
มี อั่น ขันคารวะจ้ะ
เดี๋ยวเปล่าขันข้าระวังเดี๋ยวว่าท่านได้ตื้ออยู่
เลยติแม่
เออ ทันได้ติ
เรานั่งว่าคือให้ตื้ออึ้งนักปัดธรรมะ
จ้าปู่
ทำงานเนาะ คนทำงานเนาะมันไม่ว่าอะไรตื้อเบิ่งกระเริ่ม เบิ่งตีเบิ่งตับกระเริ่ม ถอนได้คือได้เขียงกันหมดผ่านบ่หนึ่งเก้าร้อยสิบสิบคน บ้างไปก็
นี่
ป่าที่เขาคือทับดีใช่ไหม วันทูทูโฟไฟซิกเอหน้าทู วันทูทูโฟไฟเอเอหน้าเทน พอขึ้นมาปีเลย หนึ่งสองคนเลยขึ้นมาหนักหน่อยสาม ไปแต่เมื่อยแต่เมื่อยหนักว่า ห้า หกเจ็ดแปด เก้า ไปแต่เมื่อยหลาย พวกนางเพิ่งทางทาง แข็งตีแข็งมืออะไรไหมมันทูสี่โฟไฟซิกเซเว่นเอทไนเทนตั้งสี่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตั้งสี่ไหม นับตั้งแต่นับ นับบ่เป็นเนาะลูกหลานนี่ก็ได้เดี๋ยวหาเงินให้อีนักปัดเขามา
บ่เหลือแล้ว
ปัดทำมา เดี๋ยวหาติ๊กก่อน ติ๊กก่อนงานกูได้เพื่อสิหาดอก
ดึงผ้าม่านพ่อ ดึงผ้าม่าน อันนั้นมันบ่กันแล้วพ่อ อืม
เดี๋ยวหาติ๊กให้อีนักปัดธรรมากันแล้ว
ประตูมันบ่กัน
มือให้ผู้เดียวถ้าก็ติ๊ก ตอนแรกจะมาเลี้ยงขี้หัว คักมาแล้ว
<laughs>
เลี้ยงขี้ตอนแรก ก็คือหางานแท้ แม่เราดิแม่เราดิ
ปู่อีกใบหนึ่งว่างอยู่ตรงนี้
เบอร์นี่แหละเบอร์นี่แหละเบอร์นี่แหละเอาไป ไปให้อีนางปัทมา ค่ะไปตรวจสอบ ไปตรวจสอบที่เขตดึง
สี่แปดหก รถปู่
ที่เขตได้ เพราะว่าพ่อให้ติ๊กที่เขต ได้ที่เขตเริ่มถือว่าพ่อให้ที่เขต
สาธุจ้า
นี่แหละปกติพอว่าค่อยให้ไผนะ
จ้าพ่อ
แต่ว่ามึงเนี่ยพอใหายอีนั่งปัทมาถือว่ามาแต่เขาเนาะ
จ้าพ่อ
ทำงานดีเออตรวจสอบได้ครบเก้าเจ็ดศูนย์เนาะ ให้มันครบเก้าร้อยเจ็ดสิบคนแล้วลูกเด้อ
จ้าพ่อ จ้า
ให้มันครบให้มันครบเห็นไหมทำงานดีพ่อก็ให้รางวัล แต่ว่าท่านทำงานขี่ขันพ่อบ่ค่อยให้แล้วอีนั่งสมพรอื่น เป็นจังไรบ่รู้ แต่ว่าท่านมาท่านกับท่านบ่ท่านกับแล้วแต่ เนาะ
จ้าปู่
อืม อืม อ่ะเมื่อไปเอามาทำไมค่าระวางคือค่าระวางอย่าง
จ้าปู่ อันของแตงโมกันจ้า
แตงโมแตงโมแตงโมอ่ะพอแตงโมมากเลย
เอฟซีค่ะปู่ร่วมถวายปู่
ผู้ใดผู้ใดรวมเท่า
อืม
ได้คือได้เสียงเลยหวัง มันข้างหน้าคือว่าการเขียนของนอกถอผันย่างหลายว่าทาง ย่างหลายพอย่างหลายนอกถอมันนี่ มีพัฒนาด้วยอ่ะ ให้ลูกหลานมีถูกมีราบมีถูกมีไม้ถูกขับขับแข็งแรงถูกถูกทุกคนรำรำเรื่อยๆแล้วลูกเด้อด้วยอานิสงส์ในการกินการทานในครั้งนี้ขอให้ลูกขอให้ร้านทุกผู้ทุกคนมีโชคมีหมาแล้วลูกเด้อจะเริ่มจะเริ่มเอาได้ลูกหลานอืม เอาบาลีของผู้ใด
ลูกค่ะปู่
อันนี้ขันคารวะอีนางนางน้องถามว่าพ่อชื่อใดบ่ no บ่ได้คือเปล่าเปล่าอีกเลย ไปชื่อให้มันหนักลำบากใจ นั่งเป่าพ่ออยู่ที่เอาป่านไหนกันแม่บอก
จ้าปู่
ไปหาคิดมาก ว่าได้คิดมากพอว่าจะคิดอย่างไรจะหกล้านคือ <laughs> ไอ้ร่างนางหน่อยทั้งรากครับพออ่ะไอ้พอแก่มากนางพอขั้นผู้ขาคือหกล้านผู้ขาเอาไว้แค่สองว่าค่ะ จะให้อีพอทีว่าค่ะอืม อืม จะให้สองหนึ่งได้พอสองหนึ่งว่าค่ะอืมหูจักบอกอืม เขาปั่นคนละครึ่งอีนั่งหนักหน่อยบ่คือบ้านคือเมืองคือ บ่คือบ้านคือเมืองเขา หายอีพอสองแต่ของเขียวหนึ่งเข้าใจว่า สองหนึ่งพอสองหนึ่งสองหนึ่งขันได้กันได้พอสองหนึ่งว่าค่ะ อีนั่งหนักหน่อยแม่นบ่ ถูกต้องไหม
ไม่คิดไปนะ
อีนั่งหนักหน่อยนะโมกะว่าเบาว่าขั้นถูกหกร่าง บาจังถือเลยรางวัลคือหนึ่งว่าจังถือว่าแม่น
เออจ้าปู่
ค่ะ
สองหนึ่งว่าค่ะ คือให้ปูท้องให้ลูกนึงอย่าไปคือใช้เลยหลายเด้อ เบาเรื่องการแบ่งปันเงิน คักแน่นะ ให้โชคให้หมานถ้าพอว่าถ้าผู้ขาว่าคือหรอกแต่ว่าให้อีพอยึดให้ขั้นผู้ขาใจผู้ขาสัญญาว่าทาง สองหนึ่งพอสองหนึ่งว่าทางสัญญาได้พอสองหนึ่งว่าทาง โอ้ขั้นว่าคือก็คือเบาดูแท้ว่าทาง สองหนึ่งว่าทาง สองหนึ่งกับสองหนึ่งว่าพ่อที่ว่างหนัง เนาะ
จ้า
อีนั่งมากหน่อยว่าสองหนึ่งนะ บ้าสองหนึ่งมันบอก โอ้แสดงว่าเป็นกระตกลงอยู่นะ เพราะว่า ให้ร้ายก็ คักแน่เนาะ คนอีหลังเอาหน่อยก็พอเนาะ ให้อีพ่อหลายลูกว่าค่ะ ทุกขาเอาเอาเท่านี้กับพ่อเอาสองกับพ่อ สองแข็งว่ามันสองล้านว่ะ
อ๋อ
เขาเออสองล้าน มันคือหนาบูถ้าคุณดูบ้านมันเป็นกระหายดูบ่ มันคือหนาบูใช่เนาะ อันนั้นคุ้นทึ่งอันนี้คุ้นเที่ยง โอ้บักคุ้นว่าเที่ยงเลย มันเป็นกระหายสองหนึ่งหรือว่า แม่บอก
ก็เป็นตาให้ดอกปู่
แม่บอก
จ้า
ถ้าจังไรแต่มันทันด้ากันแล้วดิ ทันด้าว่าสองหนึ่งน่ะ คือไรคือคือได้วะ ใครบ่มันอีนั่งหนักเนาะ อีนั่งก็ก็กันนั่งครึ่งหาครึ่งเนาะ ส่วนอีนั่งหนักน่ะสองหนึ่งเนาะก็ต้องร่ำเอียงจักหน่อยเนาะ มันบ่อยากเที่ยงปานใดเลยเอียงมาทั้งที อีพอว่า ก็คือว่าล่ะเนาะว่าทางว่า มีกระรางเนาะพ่อ พ่อกับพ่อท่านว่าหนังพ่อบอกกับอีนั่งหนักหน่อยสองหนึ่ง
อืม
แม่บ่บอกเสียอีก
แม่นครับปู่
จัดเลยว่าใช่เลย
<laughs>
เอาสิ
จัดแล้วปู่
เอา เนาะ แปลกเนาะ มาบ่คือบ้านคือเมืองเขา อีร่างหนักหน่อยสองหนึ่ง โอเค เนาะตกลงแล้วนะ
จ้าปู่
ห้ามขึ้นข้ามนะ
บ่จ้ะปู่
เรียกเรียก ผ่าน ผ่านอ่ะว่ามาใคร
จ้าปู่
ทางนี้เหรอ
ของลูก
เขา อีหยังก็ว่าหยังก็ โครงการของรักคุณ ขั้นใดรางวัลที่หนึ่งบ่ค่ะ อันนี้ของอีนางก่อนก่อน
จ้า
ขอคารวะ วันที่สองไปเอ่ยนะพ่อนะ ไปนะพ่อนะสัญญาเนาะ การะพึกเนาะ โอเคไหม
จ้า
ต้นข้อบักขามเนาะ
จ้าปู่
เอาตั้งคือเอาตั้งคือได้หรือเปล่าอืมแต่เด้อว่าต้องไปโต๊ะใจ ว่าต้องว่าที่พอคือรำเอียงให้ตั้งหน้าหน่อยแท้ว่าเขาว่าสองหนึ่ง ขั้นอยากได้ก็เฮ็ดคือเขาทำไมสองหนึ่งเนาะ
จ้าปู่
โต๊ะขาม
อืม ครับ
ไม่ใช่นะผู้ใดอีกว่า
ขายแหนจ้ะปู่
อ๋อนางขายเสือก็อยากสองหนึ่งแล้ว เออ พอพอพอว่าทางขายเหี่ยเหี่ยมีโอกาสว่าพอว่าทางของหนึ่งกับของหนึ่งโอเคได้เลยเนาะโอเค
จ้า
ไม่เป็นไรได้เหมือนกัน เนาะ
จ้า
อยากได้ก็เอาพอบ่ได้หามไผได้ ผู้ใดอีกบ้าง
จ้าพ่อปัทมา
ของอีนางปัทมาพร
จ้าพ่อ
มาเลย พอลูกได้ไปได้เลยเพราะเอาใหายแล้ว เป็นยังถือบ่ได้เลยได้แล้ว ของอีนางปัทมาพ่อก็ยังให้รางวัลแล้วไงลูกได้นะอืมได้แล้วเออ
จ้าพ่อ สาธุ
เขียนให้มันครบเก้าเกถุงโอเคเป๊ะเรื่องเรื่องเรื่องอืมไม่เป็นไร
จ้าพ่อ
ไม่เอาสองหนึ่งก็ไม่เป็นไรอืมครับเลยนะ ได้คือเก่า
จ้าพ่อ
แม่ว่าเอาสองหนึ่งก็ได้คือเก่า
สาธุพ่อ
เพราะว่าเขียนเป๊ะแล้วคือเก้าเกถุง เป๊ะ ผู้ใดอีกวะ
แตงโม
มาอีกแล้วอีนังแต่งโมพอแต่งโมสิตกน้ำมาเบิ่งให้แล้ว คักแน่นะ หรือสิตกขี้ตุ่มพอเบิ่งให้ได้เด้อ หามากินคูรูคูรูเกียกขี้ตุ่ม ไปใช้อยากไปน้ำข่าวไปน้ำอะไรกับบ่ฮ้อนประเทศนอกนะนะ ตกตกเครื่องตลอดคักแน่เนาะ พ่อเมื่อนี้ขอถามเลยตกว่าเครื่องนะว่าครับ เอาจากถืออีนังแต่งโมสองหนึ่งนะ โอเคนะสองหนึ่งนะอืม
จ้าปู่ จ้าปู่ จ้า
มาเห็นไหม ว่าต้องไปเมืองนอกเมืองหน้านะเขานั่งเป่าพอก็ได้ เนาะ
จ้าปู่
ได้รู้ได้รู้ได้สองหนึ่งรู้หรอก โอเค เมื่อไปบัด เออดึงมือแต่คือเนาะเสียงก็บ่ออกมานะ ไอ้บ้าบ้าบ้าคือแบบง่ายถูก พอคนยากเนาะว่าทำยากปานใดกะ ใจคือนั่งอีพอนี่ล่ะว่าทางเอายิ้มแล้วรู้ไว้ขอให้โชคให้หมาแล้วลูกเด้อจะเริ่มจะเริ่มเออว่าเป็นหยังดอกยิ้มว่าเป็นหยังดอกขั้นพอได้ช้อนหนึ่งพอก็สิปั่นให้รู้ดอก คักแน่เนาะ ถึงได้โชครู้หรออืมเนาะไม่เป็นไรของยืมแต่มีโชครู้หรอแต่ยืม
นัชชาจ้ะ
โอ้ ไฟไปที่มาตื่นสวย มันเขียนท่านบานท่านเขียนท่านเจ้าพอว่าท่านเร็วเร็วไว้รุ่นได้ว่าท่านมา ยังอีกคือ ถึงหลังราชาขาอะไร ถามว่างวดนี้สิได้โชคไงวะ เป็นไง ถือว่าได้นั่งอยู่ก็ได้นอนอยู่ก็ได้ ได้โตได้ขออีแม่ ข้างแม่ ไปบัดที่ปูต้องหายรักห่วงว่าค่ะ
จ้า
ว่าหายว่าได้อีนางราคาว่าคนชั่วสิครบเก้าร้อยเพชรคือ ว่าไม่เขียนงานไปพอเขียนได้คืออ้าวพ่อจะให้ติ๊กนะ โอเคนะ
จ้าปู่
แต่ว่า มีแต่อีกแล้วว่า หลังจากที่โมงแรงนะจังถึงได้ติ๊กนะเนาะ
จ้า
จะให้ติ๊กอีกนางมาช้าเพราะว่าทำงานสำเร็จเขียนคือให้ได้ละเอียดยิบเลย เก้าติดศูนย์โอเคเนาะ
จ้า
แจกคนละเก้าสิบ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 ไปเลย เนาะ
จ้าปู่
โอเคผ่านใครอีกบ้าง
ปู่พ่อปักหลาม
อืมเอาของบักหลาพอมากเลยเป็นไง คือไปว่างไว้ทั่วคือทั่วเด็ก
<laughs>
กระเป๋ากระเป๋าพอใจร้อยว่าทาง ถึงได้ขึ้นได้ขึ้นได้ลูกเด้อ
อยู่วัดใช่ไหมครับพ่อ
ได้คืนค่ะอยู่ในวัด
ครับสาธุครับ
อยากให้ขึ้นไปคืองั้นมาแต่เครื่องเนาะ
อืม
นี่แน่บันดงบันดานี่ละ ถามว่าจะได้คืนได้คืนลูก เขาดึงไว้เนาะ
ครับ สงสัยจะได้ไปอีกครั้งหนึ่งครับ <laughs>
อยากให้กลับไป ถูกปะ อยากไปเนาะ
ครับ
มึงแน่เขตอยู่นะ
ครับ มีแนวเหตุ
ไม่เป็นไร
ผมก็เชื่อมันจะมีแนวเหตุอยู่
อยากให้ไปอีก
ครับ
ถ้างั้นมีนั่งราดปัดปุ๊บ นะไม่เป็นไรพ่ออนุญาตได้ไปเหมือนเดิม เนาะ
พ่อหลวงปู่จะหลวงพ่อจะเปลี่ยนใจไหมเนี่ย
ไม่เปลี่ยน
อืม
ยังไม่เปลี่ยน แต่ อยู่ที่พ่อจะว่ากัน
ครับ
เนาะ
ครับพ่อ พ่อช่วยครับ
ถ้าพ่อว่ากันเขาก็ต้องยอมนะลูก
ครับพ่อช่วยเลยครับ
เนาะ
ครับ
เออถามว่าบอกกล่าวพอถึงนี่ถกนี่ เขาเรียกทุกข์เขารา
ครับ
ให้ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวพ่อจะให้โชคนะลูกนะ
สาธุสาธุครับผม
มาทำงานร่วมกัน
ครับ
โอเคไหมลูก
โอเคครับพ่อ
ต้องช่วยกันกับอีนางปัทมานะลูกนะ
ครับพ่อครับ
ช่วยกันเทมึงแล้วลูกแล้วเทไขมันครบเก้าเจ็ดชุ้ม
ครับ ครับ
ในเมื่อครบแล้ว เด็กเขาคนรักเก่าชิบเก่าชิบแล้วลูกเด้อ
ครับ
ห้ามลำเอียงนะลูกนะให้ครบเก้าถึงนะ
จ้าพ่อ จ้า จ้าพ่อ
บ่ต้องให้เกินนะ
จ้า
ภายถือว่าพี่น้องจะของให้เก้าชิบเอ็ดบ่ได้ บ่ได้
จ้า
เก้าชิบสองกาบ่ได้ พอเก้าชิบเอ็ดถ้าผู้พิเศษบ่ได้คือกัน เก้าชิบแค่นั้นเด้อ
ค่ะค่ะพ่อ
ครับผม
ผู้ใดก็ตามที่เชนน้อยเชนแม่เก้าสิบแค่นั้น
ครับผม
เนาะลูกเนาะ
จ้าพ่อ
ครับ
ทำตามใบสั่งนะ
ครับ
พ่อบอกทำตามใบสั่ง
จ้าพ่อ
อีนางนัชชาเขียนรายชื่อฝ่ายบัญชี เขียนรายชื่ออีนาง ปัทมากุญแจพ่อเอาให้เราเด้อ
จ้าพ่อ
ไปเปิดหูออกมาไปแก่คนคนรักเก่าชิบเก่าชิบเก่าชิบตั้งแต่ต้นจนโต๊ะเข้าใจไหมลูกเนาะให้มันครบทุกคนนะลูกนะ
ค่ะพ่อ จ้า จ้า
จะเป็นบารมีของเราด้วยลูกช่วยกันนะลูกเด้อ
จ้าพ่อ
ครับ
ซอยเบิงซอยแง่งซอยเฮดซอยขางนะลูกเด้อ
จ้า
เออ ขั้นใดโชคใดราบมากแล้วก็ช่วยกันเฮดลูกช่วยกันเฮดเออสร้างบุญสร้างกุศลให้แต่ของคุณนามบอกอชาร่าผู้ใดบ่เคยสร้างบุญพระสมบุญพระเบียงบุญ
สาธุพ่อ
ฝากธนาคารบุญไว้แล้วลูกเราถึงเวลาก็เบิกได้เห็นไหม
จ้า จ้า
ถึงเวลาพ่อก็ให้เบิกทุกคน เออพ่อบ่ใจดำหรอกไม่แต่ลูกหลานนั่นน่ะ อวยดากใช้พ่อนั่นน่ะ ลูกบางคน มาถึงได้จังไร
ลืม
เบาอยู่ทั้งฝากอวยดากใช้พ่อ ขั้นแน่จริงให้กูถือโทษว่าท่านว่า ไม่ไปขอเงินโคตรเขากับว่าหายหรืออวยหลังเบา
จ้า
แม่บ้า
จ้าปู่
จ้าพ่อ
เออไปมาดง่ายใช้เขาเนาะ ไปหาพ่อลูกแม่ป้า ยืมเงินดู งานคนอวยหลังกันไม่รู้รักเงินขนาดคุณได้คุยกัน มือแต่ว่าท่านไปเบิกคือคือ มาดื่มก้อนนี่นะไปแต่เขาหายคือคือ ผู้จังถือได้บ้าง โอ้ยแม่ป่าพ่อลุงหวานเลยจ้าโอ้ยมือหนึ่งว่ามีเงินกินข้าวพ่อลุงแม่ป่ามีเงินพ่อได้อยู่ได้กินบ่เนาะลูกหลานขอไป
ปู่
ผู้ใดถือว่าอยากให้ เนาะ
จ้าปู่
เอออ่อนน้อมถ่อมตนว่าจ่า อยู่กับว่าจ่าอยู่กับคำบอก คนเฮา คนใดถือว่ามักคนเบาดีแม่นบอก
จ้า
อันนี้มากอยู่ผม เหมือนอ้วยอ้วยแรงแรง โอ้ยผู้ใดถืออยากให้เนาะ มึงจะเขาถืออย่างตืมมันนะ มาขอพอเออท่าท่าย แม่กินบ้างแม่กินพ่อคุณ ได้หลายรู้ดอก
ปู่เอาของเสียอีก
ชื่อได้เขากับว่าหาเงินหรอกพูดจัง
จ้า
คือถือ บ้าเขาบอกเสียเองเลย
<chuckles>
เนาะ
ครับ
พอพอขับรถแล้ว เขาขาขับรถจ้ะ คือหายร่างบ้านบ้าหายจังใดๆคู่เหมือนคู่ไว้มือแห้งหลายๆค่ะ
เย
อืม
้
มือแห้งหลายๆค่ะบอกเสีย
ครับ ตอนเที่ยงเป็นตาไปบ่ปู่
ตอนเที่ยง
ครับ
ก็เริ่มไปได้เที่ยงคุณแล้ว
อืม
อืมเริ่มเตรียมตัวได้เที่ยงออกสตาร์ทเลย
ครับ
บักเสียเองเอาจังที่ไปขับรถหายพอไหนวะ
ได้ครับปู่
ปกติพอบ่อนุญาตนะ
ครับ
รถขั้นแดง
คันแดงนะปู่
ปกติพอสิขับเองให้บักเสียเองขับใช่ปะ พอสินั่งกินร่มชมวิวเนาะ
อืม ครับ
ไปว่าราชการ บักเสียเอกไปไหนไปด้วยว่า
<chuckles>
พ่อพาไปไหนลูกก็ไปด้วยนะพ่อนะว่า เอารถขั้นแดงเนาะ
ครับ
เตรียมตัวสตาร์ทเครื่องเริ่มตั้งแต่เที่ยงเนาะ
ครับปู่
เที่ยงพอสิออกไปเลย ถุงยางจะเริ่มเอาขึ้นรถนะ อืมจะเริ่มเอาขึ้นรถแล้วอีนั่งหนักนอนแล้ว พ่อบอกพาไปนั่งบ่ไปบ่เอาไปมันหนักรถ มันถึงหนักรถ ไปก็บอกเสียเองแวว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 คือเราที่ม่วงแรงก็สิขึ้นมาก ที่ม่วงแรงร้ายขึ้นมาก นี่หยังอีกว่าจะเอาบ่ขึ้นมาจังไหนขั้นบ่ขึ้นมามาถึงได้บ่เนาะ เออ ให้บักเพียเอกไปเตรียมตัวเด้อ
ครับ
ยาเกินไม่ได้นะ ยาหรือไม่ได้นะอืม พ่อจะพาไป อืม ไปว่าราชการ เอาทุงงานไปพ่อบักเพียเอกเป็นผู้ขาว
ครับ
เข้าใจบ่
ครับปู่
พ่อคือบ่เอาขั้นขาวไปบ่บ่บ่เอาขั้นแดงเขายังว่าขั้นแดง
อืม
เอาขั้นแดงไปมันค่อยแรงฤทธิ์เนาะ
ครับ
อืมโอเค ไม่เอี่ยมเลยบักเสียเอกเลยไปร่าง ไปร่างโลกให้พ่อพ่อก็ให้ติ๊กเก้าชิปเนาะ
ครับ
จ้า
เอาติ๊กไปเก้าสิบเนาะบักเสียเอกเนาะอืมโอเคไหม
ครับปู่
เอาบ่ล่ะ
เอาครับ
ข้ามบ่เอาใส่อีนักกอกก
จ้า
<laughs>
เนาะ
จ้าปู่
อ้าวเหมือนไปบัด เอาเมื่อแล้วกับเมียฉันด้วย คือให้จังไหนพอยำสุดท้ายเลย
ดอกเตอร์สมพรมาแล้วปู่
โอ้ ยมาเราตัวมาเราตัว
บ่ทันได้ขึ้นมา
ไปไทยช่วยก็บ้านก็เมืองเขา
บ่อยู่
เฮ็ดอีหยังทักถ่าเสียเวลาบอกขึ้นมาเร็วๆสิไปว่าราชการนะวิ
รถมาเราเลย เอื้อนเอื้อนเราเลย
ถ้าไปจอดรถ
เอื้อนแล้วนะ
พ่อจะไปว่าราชการจะเตรียมตัวแล้วนะอืม ไอ้ร่างสมพรไปใช้มาใช้กระทักษะเสียเวลาในขาไปข้อนี้ อีนั่งหนักหน่อย เอาแล้วติ๊กแมงบ้านไทยถุงไว้
เออค่ะ
ใส่ถุงไว้ให้เรียบร้อยแล้วติ๊กแมงบ้าน
เออ
อืม เฮ็ดหยังทักษะเสียเวลาดอกเตอร์สมพร
โอ้จักแล้วบ่ฮู้ว่าเพิ่นพอสาวหรือนั่น
ที่เป้าถ้าตัวหูจักบ้ามือจะไปว่าราชการนะ
อ๋อ
บ้าหูจักบ้านนั่นบ้านนี้บ้าหูจักบ้านสำคัญบ้า
ฮู้ ฮู้อยู่พอ ว่าสิไปส่งโอวัลตินให้พ่อกินไปซุปบักเขือก่อน
เป้าจังจริงก็ได้ดอกเบ้ากันทักก่อนอืม
จ้าจ้าพอ
ไม่ไม่พอท่านเว้ย
โอ้โอ้โอ้
เสียเวลาเขาโรงเรียนกับเขาของสวย บอกแล้วตัว บอกว่าให้ไปตัวอายุทึบหาทึบหาเป็นยังคือตอบก็คือบาทคือเมืองเขาเรื่องสมพ่อ
ไปตัวจังไดพอเขาปิดประตูเบิดแล้วเอิ้งเติ้งเบิดแล้ว
การได้ตัวบ้านสวย
เขาปิดเบิดแล้วปิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
มันบ่ท่านบ้านท่านเมืองเขาเห็นมาไปตอบโคโบเคเบอ
พอ
บอกว่าทึบหาทึบหาไปเบ้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์
หือ พอนี่แม่นบ่ล่ะ
การยังว่าบอกตัวเขา
ตัว
บอกตัวว่าถือหาถือมาอีจ้างสมพรมาหอบภาวะเก้าศูนย์เก้าศูนย์อืมอายุจักปีเก้าสิบ เห็นว่าเขาว่าให้เห็นบ่ ปากได้บ่ปาก
นี่คือว่าหา
ดีตัวพอเก้าสิบ เอาไปเฒ่าๆจั่งซั้นล่ะ
ถ้าเท้านั่งราพ่อก็เลยให้ไปตัวว่าสิบห้าปี ท่านอยากเป็นนั่งเท้านั่ง
อืม ให้ไปตัว
ไปตัวอายุฉันเลย้
โอ ดีเนาะ
ให้ใช้ชุดนักเรียนไปไปตัวเขา
โอ้
เออคือได้ก็อยากเป็นนอชอนอชอสมพรปารา
อืม
นอชอนาคน้อย คือได้ก็อยากเป็นนอชอเมื่อพอได้ว่าเอาจังสิ ไม่อยากถูกนักเรียน แล้วก็ไปตัวเขาเวลาเขาอื่นอยู่ในห้อง เออ คนนี้ อายุเท่าไหร่ อีนั่งนกแก่นแม่ตอบอื่นสิบห้าค่ะ หนูสิบห้าค่ะ อีนั่งนกแก้วกับสิบห้า อีนั่งกองกอยกับสิบห้าสิบห้าเมื่อทุกคนอีนั่งสมพรโพโบคือเวงนางบอก ด็อกเตอร์สมพร
จ้า
อายุกี่ปีเก้าสิบค่ะ บ่ได้เป็นนางสาวน้ำเขาคักแน่เนาะได้เป็นผู้เฒ่าคือเก่า
ค่ะพอ เป็นผู้เฒ่าคือเก่า
เก้าสิบ
อืม
พ่อว่าหันคือว่าหาคือ ตัวอีนางสมพรกับนางว่าเก้าสิบ ตัวเนาะ การยังว่าตัวเลยอีนางสมพรถ้าว่าตัวบ่รอดนะ เข้าใจว่า
ยังบ่เข้าใจอยู่หั่นล่ะพ่อเอ้ยมันมันปึก
การงานปื้นนางร้าไปตอบบ๊อบถือบ้านถือเขาว่าเก่าถึง
มันปึก
พ่อก็ยังบอกว่าตัวตัวว่างแผนมาจะเป็นอย่างคือว่าตัว
พอวางแผนใหม่อยู่นี่พอเอารับขันก่อน
ว่าต้องว่างแผนมาดอกว่างมาจะมาขึ้น
เนาะ
ถามว่าอีนั่งสมพรปาราคือโชคคือหมานมาโชคคือได้บ่ได้ ได้ตัวได้ได้เก้าศูนย์นั่นล่ะ
อืม
ไปเอาบัตร
ค่ะพ่อ
มาทุกถ่ายมือคิวที่เก้าร้อยเจ็ดสิบ บัตรที่แรกว่าคือหายอีนั่งกองกอโต๊ะค่ะ มาถ่ายหลาย อืมเอาเรื่องมันอีนั่งสมพรไปพูดโต๊ะค่ะ เก้าเจ็ด ศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ เพราะว่าพ่อจะชื่อว่าแล้วเข้าใจว่า
ค่ะ
วันนี้พ่อจะแก่ให้ลูกร้านได้ทุกผู้ทุกคนแก่คนละเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบ แก่เก้าร้อยเจ็ดสิบคน เข้าใจไหม
ค่ะ
แต่สำหรับคนที่อยากเป็นนั่งเท้าพ่อก็ได้ให้ไปตัวเขา ว่าอายุสิบห้าสิบห้าสิบห้า บางคนก็ผ่านบางคนก็ ไม่ผ่าน แต่ว่าชวนอีนั่งสมพรเก่าที เทพจังไรถึงจะเป็นนั่งเท้าน้ำขาวพ่อถามนะว่าเก่าทิพย์ผู้อื่นเขาตัวมั้งตัวอายุสิบห้าค่ะเที่ยวหาเมื่อทุกคนส่วนอีนางสมพรนามว่าอาบเก้าทิพย์เป็นจังที่เข้าใจไหม
เข้าใจ
จะไปเงื่อนบักเขือให้กินบ่
จ้ะ
ปะไปเงื่อนค่ะ
พอกินโอวัลตินปาท่องโก๋เล่นๆกันเนาะจ้ะ
แต่จิ๊บเก่าจิ๊บพ่อเท่าเท่าบอกกันค่ะ
พอ
สมพรเมื่อเรื่องจะคุยกัน
พอมันอยู่หม้องสิบเก้าบ่หึ
เออข้านบอกอยากเบาร่ำเอาก็ได้เด้อพ่อ
อืม
อย่ามาเฮ็ดหนาพ่อวองถามถอพ่อเฮ็ดหยังเข้าใจ
เขา
เนาะ
เข้าใจแต่พอละเนาะอยู่หั่นล่ะเนาะอยู่ผู้เดียว
ไม่เข้าใจก็ช่าง
แม่ก็
อยากตัวหรือไร
พอที่ลูกเฮ็ดไว้ถือไป
อืม
อืม
ก็ยังว่าทะลุมือหนึ่งได้ไปดื้อไปด้านบอกให้ฟังความขั้นบอกว่าฟังความบ่ได้เข้าใจไหม
ค่ะ
ทำแต่วันที่สอง
ค่ะ
อันอื่นบ่ต้องแล้วทำพร้อมนะนะนะเข้าใจโอเค
เนี่ย <coughs> ไอ้โอเคนี่ล่ะพอ
อีนักก็ตามบ้านที่สองได้รับรางวัลพอหายแล้วคนละเก่าชิบเก่าชิบโต๊ะข่าว
ค่ะพอค่ะ
เนาะ
ค่ะพอ
ไปไปคือกับเขากับหนัง
ค่ะพอจ้ะ จ้ะพอ
ไปไปช่วง
โอวัลติน
อียังก็กวน
โบโอวัลตินโอปาตะโกซื้อมาแล้ว
ไปยังคือว่าตีน
บ่เขาห้องจังซั่นพอโอวัลตินว่าซั่นน่ะบ่แม่นตีนเด้ติน
บ่
ติน
มันแค่บ่ล่ะ
แซ่บเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เดี๋ยวนี้ล่ะพอจ้า
ไปเฮ็ดร่องมกพัด อียังป่าอียังคือมากินกับอันนี้ป่ะ
ปลาตุ้งโกปลาตุ้งโก
ปลาคิโก
มันบ่ บ่แม่น <laughs> ปลาขี้โกนั่นน่ะไว้กินกับข้าวมันคนละโกกันพอเดี๋ยวพอไปชิมเด้อเดี๋ยวกำลังไปเฮ็ดให้
อ๋อมันคือแปลกแปลก
จ้าจ้า
ไปไปไปคือไปคือไปคืออืมแล้วปูช่างแค่หนึ่งจบข้าวได้รางวัลแล้วไปคือไป
จ้าจ้าจ้า จ้า จ้า ไปก่อนเนาะ
ได้แล้วถ้าชายถวายน้ำก็ได้แล้ว
เออ
เอาแค่นี้นะถ้าชายนะเอองวดก่อนพอรักคิวหายแล้วเริ่มชายชายทิพย์เก่างวดนี่เออฮะในเมื่อว่าเอาน้ำเอาในมาให้พอเนาะลูกเนาะเออคิวที่สิบเก้าผ่านไปนะอาบาทหนึ่งเอาพอก็อยากได้น้ำมูขึ้นกับทบได้คือเด็กจากเอาเก้าชิปเหมือนเดิมนะทาทาเด้อได้ไปเชื่อที่นั่งสองพ่อเชื่อพอเก้าชิปไปอืมนะแค่นี้นะลูกนะ
ครับ
เอาให้ลูกหลานมือถกมือหลับมือถกมือหมายสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อเจริญเจริญทุกคนนะ
สาธุ สาธุสาธุ
อืม
เนาะให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาแคปหน้าจอหรือจะจดไปเนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่ามันสิบ่ทันค่ะ
ครับ เดี๋ยวสิบ่ทันนะครับเนาะ
ค่ะ
เจ็ดเก้าศูนย์ ครับ จัดหลายจักหน่อยครับผม
อืมเจ็ดเก้าศูนย์บ่ค่ะ
ครับ บรรยากาศไปนำกันนะครับพี่น้องเอฟ
ค่ะจังไดก็มันหลายช่องเนาะค่ะกราบขอโทษขออภัยค่ะ
ซี ครับผม
แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาแต่ว่าปู่ก็ยังย้ำรถแดงอยู่บ่ค่ะเสี่ยเอก
ครับผม
ค่ะ
รถแดงสิไปแต่เที่ยง
โอ้ไปแต่เที่ยงค่ะพิจารณาเอาเด้อค่ะคำว่าเที่ยงของปู่ค่ะ
ก็ ครับไปแต่เที่ยงนะครับเด้อ
พิจารณาเบิ่งค่ะคำเว้าคำจาค่ะ
ครับผม เที่ยงเที่ยงเที่ยง ครับผมสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ